ไป ครับดูเช็คตัวเองด้วยนะครับ นี่คือท่าห้ามรถจากทางด้านหน้า ทั้งหมด ปล่อยรถจากทางด้านหน้าพร้อมสัญญาณนกหวีด3ชุดปฏิบัติ แล้วมือลงครับ ดีมากนะครับ พอที่ว่าปฏิบัตินะครับเราก็วาดมือด้านหน้าสะบัดจากด้านหน้าไปด้านหลัง เชิญครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับอปพร ห้ามรถจากทางด้านหน้าพร้อมสัญญาณนกหวีดยาวหนึ่งครั้งปฏิบัติ ดีครับดีอปพร ปล่อยรถจากทางด้านหน้า พร้อมสัญญาณนกหวีด3ชุดปฏิบัติ เดี๋ยวเอามือลงนะครับ ต่อไปครับ ห้ามรถจากทางด้านขวา นะครับดูผู้กองเป้ ผู้กองเป้ ห้ามรถจากทางด้านขวา พร้อมสัญญาณนกหวีดยาวหนึ่งครั้งปฏิบัติ ผู้กองเป้ก็พอที่คำว่าปฏิบัติก็จะยกแขนขวาขึ้นมา ที่ข้าที่ชิดติดกันหันไปทางด้านขวานะครับเพื่อจะดูรถ นะครับ พอสั่งปล่อย นะครับ ก็จะสะบัดนะครับพลิกฝ่ามือเข้าหาตัวเองที่ว่าปฏิบัติพลิกฝ่ามือเข้าหาตัวเองแล้วก็สะบัดไปทางท้ายทอยนะครับ ผู้กองเป้ ปล่อยรถจากทางด้านขวา พร้อมสัญญาณนกหวีด3ชุดปฏิบัติ นี่คือท่าห้ามรถจากทางด้านขวา ทั้งหมดนะครับทีนี้พร้อมรอ ห้ามรถจากทางด้านขวา พร้อมสัญญาณนกหวีดยาวหนึ่งครั้งปฏิบัติ ดีครับสัญญาณนกหวีดเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันละอปพร ปล่อยรถจากทางด้านขวา พร้อมสัญญาณนกหวีด3ชุดปฏิบัติ แล้วมือลงนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับอปพร.